สมัยก่อนก็มีประมงอยู่แล้ว มีมาตั้งหลายสิบปี เมื่อก่อนชาวทะเลน้อยนี่ชาวพนังตุงทะเลน้อยก็ ประมงเท่านั้น มีปลาเยอะ เป็นทะเลที่เตียนเป็นคลื่น มีคลื่นมีลมมีคลื่น มีทะเลเตียนมาก แล้วอาชีพประมงก็นี่ คนชาวทะเลน้อยของพวกเรานี่แหละ ในชุมชนหมู่ 1หมู่ 2หมู่ 13นี่แหละ ก็ประมงเป็นส่วนมาก ไปอยู่ถึงทะเล ก็มีเนี่ยที่ ชุมชนของเราก็เรียกกันว่าหลอม นะภาษาบ้านเราก็เรียกว่าหลอมหรืออวนกัด นั่นแหละมีอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีไซ ที่วางปลาดักปลานั่น และตาอวนเนี่ยก็มีตั้งแต่3 เซน4 เซน5 เซน10 เซน6 เซน8 เซน9 เซนถึง12 เซน
ปักธงไว้ตรงนั้นเขาจะรู้เหรอครับว่าเราถ่อมา
ตรงก่อนเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าอวนมีอยู่ในเขาจะได้ยุ
และปลาตอนที่เดือน 11 12เนี่ยอย่างนี้ปลามันจะวางไข่แล้วก็ปลามันขึ้นเยอะ
เราเรียกปลาอีสับ
ไปลงอวนก็ได้เยอะ ตอนนี้ราคามันแพง คืนเดียวก็อย่างน้อยก็ 4-5 พัน หรือ 3,000 2,000 หรือ 1,500 ช่วงหน้าฝนนี่เดือน 11 12 เยอะเยอะมากปลากระแยง
200 กว่าบาทแล้ว
ปลามันมีหลายชนิด ปลากด ปลาสัญญา ปลาโสด ปลาพรม ปลาตะเพียน
ก็เลี้ยงปลาดุก
ปลานิล ปลาดุก มันมีหลายชนิด ปลากดก็เอามาแกงส้มใช่ไหมปลาแหยงก็แกงส้ม แกงส้มกับนี่กับไอ้รากบัว หรือกับมะละกอก็ได้ เป็นปลาดุกละ ตัวก็2 โลก็มี3 โลก็มีครึ่งโล หรือ3 กรัม4 กรัมมันยังทุกขนาด มีไก่ปลา ดังทั่วทะเลน้อย แล้วว่าทอดก็อร่อย นี่ก็ไปทอดขายทุกวัน มันยังไม่หมดดอก ทุกๆปีที่หามาก็ยังไม่หมด ปลามันเยอะ
ว่าไงก็เต้า
เอาว่าให้มันเลย เอาวิถีชีวิต
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
ป้าก็รับทำอาหาร ใช้ผักในพื้นที่ ส่วนมากก็เป็นสายบัวไหลบัว แล้วกวักบัวนี่ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะกวักบัวมันจะมีช่วงเดือน มีนาเมษาพฤษภาช่วงนั้น ต้นมันจะแห้งตายแล้วก็มันจะเริ่มขึ้นใหม่ นู่นน่ะเดือนกุมภามีนาเมษาไปนู่นน่ะ แต่กวักบัวมันจะมีอีกฝั่ง อยู่ทางฝั่งตะวันออก ที่เขาเอาบูชาพระมีเขาเรียกบัวหลวงอันนั้นน่ะ ก็มีเหมือนกับบัวหลวงดอกเหมือนกันแต่เป็นสีขาวก็เรียกบัวชีกว่าบัวนู้นอีกเต็มทะเลไปหมดออกไปริมตลิ่งก็จะเห็นแดงไปหมด อันนี้รู้สึกก็เรียกบัวผันบัวอะไรแม่สีแดงๆอ่ะ เรียกสายบัวเนี่ยจะมีเยอะมากกว่า บัวสายบัวที่ดอกสีแดงๆอ่ะแต่มันเป็นสายมันนิ่มๆอ่ะอันนั้นเอามาแกงเลียงก็ได้ผัดก็ได้แต่ต้องเอาเปลือกมันออกก่อนแกงส้มก็ได้แกงเหลืองก็ได้ต้มกะทิก็ได้แต่ผัดก็ได้ ในหลายอย่างเอามาทำส้มตำก็อร่อย เกสรบัวก็เอามาตากแห้งก็เอาไป ทำยาเอาไปผสมกับยาก็เรียกยาบำรุงหัวใจ เราเอาเกสรมันออกแล้วที่ขวักมันแก่เกสรมันจะร่วงออกหมดแล้วจะเป็นขวักบัวแล้วก็เป็นเม็ดบัวกินได้ทำยาได้เหมือนกันแต่มันขม บัวเราต้องผ่าไอ้ดีมันออกก่อนแล้วเอาไปทำอาหารได้ เอาไปต้มก็ได้เอาไปใส่ในขนมก็ได้ เก็บแล้วก็มากินได้เลยมันคล้ายๆกับแห้วอ่ะหวานหวานมัน
สานมาประมาณเป็นร้อยปีได้ลูก ถ้าได้ทำทุกวัน เกิดมามีคนก็ทำอยู่แล้ว ทำทั้งบ้านเลย ทำทั้งตำบลเลย ทั้งหมู่บ้านเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรก็ ทำตั้งแต่ ตอนเช้าเช้าตี8 โมง ก็เลิกประมาณตี 2ตี 3ตี 4บอกไม่ถูกเป็นอาชีพหลัก ขายส่งที่แม่ค้า แม่ค้ารับไปแปรรูปอีกทีหนึ่ง
เยอะมากไหมคะป้า
ได้เยอะเหมือนกัน 5-6 พันได้
กระเป๋า แล้วก็เสื้อ กระบุงใส่ผ้าพวกนี้ขายดีทั้งนั้น
ก็พาไปทำหมวก และรองเท้า ก็แปรรูปได้ ตั้งหลายอย่าง
การเลี้ยงควายนี่คือเลี้ยงเพื่อเศรษฐกิจแต่อยู่ตั้งว่าไม่คนก็จะเลี้ยงเป็นควายเพื่อใช้งาน ซึ่งแต่อยู่นี้ก็จะไม่ใช้งานแล้ว ก็จะเลี้ยงเป็นเศรษฐกิจคือการขาย การดูแลควายนี่คือว่าช่วงหน้าน้ำลากนี่เราจะมาดูแลควายประจำทุกวัน ซึ่งช่วงหน้าแล้งเราจะไม่มาดูแลควายจะปล่อยช่วง7 โมงเช้าหรือ8 โมง มันจะไปหากินเอาเองตามธรรมชาติของมันพอตอนบ่ายจะมาช่วงประมาณราว3 โมงถึง4 โมงจะมาตอนเข้าของ ซึ่งจะตรวจดูว่าควายจะมาครบไหมทุกตัว การส่วนมากตั้งนักท่องเที่ยวมาจุ่มควายน้ำของทะเลน้อยส่วนมากก็มาจุ่มบุญสะพานได้นี่ ตัวควายมันจะอยู่ ควายมันจะอยู่บริเวณข้างสะพานตรงนี้อยู่ประจำนี่มันก็ส่วนมากก็เรียกว่าเป็นควายน้ำแต่ควายน้ำมันจะมีอยู่ สองสี สีขาวกับสีดำซึ่งบางคนก็เรียกว่าควายมี ซึ่งบางคนก็ตั้งว่าตัวสีขาวก็อยากจะควายขาวนั่น พันนกที่เด่นๆใน ทะเลน้อยนี่คือว่าพันนกอีโกง นกย่าง ที่นี้มีการอนุรักษ์สัตว์ คือจะบอกว่าสัตว์ป่า เดี๋ยวเขียนว่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยนั่น จะพวกนาคนี่นาคซึ่งเป็นตะกรวด สร้างเสือปลาอะไรนี้ซึ่งนี่ก็มาเป็นนกนั่นที่เขารักษา ลุงนี่จบเลี้ยงควายมาคือบรรพบุรุษนี่คือเลี้ยงควายมาก่อนแล้ว รักในว่าอาชีพนี้ ก็มีความรู้กับการเลี้ยงควายเนี่ยแต่อยู่กลางท้องมาเนี่ยฮะแล้วคือแบบว่าอยู่แบบธรรมชาติของบ้านเรานานแล้ว